ว่าผมอยากให้เรามองเรื่องการแก้ไขพรบประชามติเนี่ยแยกออกจากการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สักนิดหนึ่งนะครับคือผมเข้าใจว่าพออาจารย์พูดผมก็คิดออกว่าในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ย เราไม่เคยมีประชามติเรื่องอื่น แล้วสองครั้งที่เรามีประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นภายใต้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับดังนั้นเนี่ยก็เข้าใจอยู่ว่าพอพูดคำว่าประชามติในประเทศไทยเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยคือการแก้ไขกติกาที่มันจะถูกใช้กับทุกเรื่อง และก็ถูกใช้โดยทุกฝ่ายนะครับที่ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับประเด็นที่ถูกถามดังนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้เรามาคิดเรื่องการแก้ไขพรบประชามติ โดยตั้งโจทย์ว่าจะแก้ยังไงเพื่อให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผ่าน เพราะมันจะถูกแย้งได้ง่าย ว่าก็คุณอยากให้มันผ่านไง คุณก็เลยมาแก้กติกาให้มันเข้าทางคุณนะครับ ถ้าเราคิดแบบนี้ผมว่ามันจะโดนแย้งได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าทุกอย่างที่พรรคก้าวไกลเสนอในการแก้ไขพรบประชามติเนี่ยเป็นหลักการที่เรายืนยัน ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับประเด็นรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าในอนาคต จะมีการจัดประชามติเรื่องไหนและก้าวไกลจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เรามองว่าอันนี้การแก้กติกาที่มันเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทุกฝ่ายนะครับ